เอาพี่พี่จัดการพี่
เอาเนี่ย
เอามาแม่
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสแมันะครับ มีอะไรบ้างครับ
นี่นี่นี่คือสแมัร้อยสิบไอนะครับ
ร้อยร้อยสิบ
ร้อยร้อยสิบร้อยสิบ
คาบูคาบู
ร้อยสิบคาบู
มีมีอะไรบ้างครับวันนี้
นี่นี่นี่ไม่ใช่คาบูธรรมดานะครับ มันคือเอ็นโปครับเอ็นโปโปโปมันโปนี่โปแรงครับ อัน
เอ็นโป
หาซื้อได้ครับสามหมื่นครับสามหมื่น
เอ็นเอ็นโปเป็ดโป
ใช่ครับเป็ดโปครับ
เป็นโปเอ็นโปไซส์เป็ดโปครับสามหมื่นครับสามหมื่น
แล้วแล้วสเปคเครื่องครับนี่
สเปคเครื่องนี่มันจะเป็น CB ห้าร้อยครับ
โอ้
CB ห้าร้อย
อ๋อ
เราไง
แล้วมีอะไรอีกครับวันนี้
เราเราเรามีเบาะนะครับ เบาะนี่ซื้อซื้อค่อยค่อยซื้อมาจากประเทศ นอกนะประเทศนอกเออนอกนอกนอกบ้านนะไม่ใช่นอกอะไร
ประเทศ
นอกบ้านนอกบ้าน
เออ นอกบ้าน
นอกนอกบ้านนอกบ้าน
เตรียมงานช่าง
อืมตัวนี้ก็เป็นเพชรแท้นะครับ เพชรแท้นะครับเพชรแท้เพชรแท้
ไฟหน้าครับไฟหน้า
ไฟหน้ามันจะเป็นไฟบลูทูธครับ จะเป็นไฟบลูทูธเวลาเราเปิดมันจะเป็นสีฝั่งๆสว่างสว่างแน่ดอก
มึงเบาเราเถอะกูว่า
ฮะกูก็เว่าเราอยู่
เฮ้ยเรื่องยังอยู่วะ
เรื่องยังวะ
ส่วนเบาะเบาะเบาะนี่ไม่ต้องเปิดยากนะครับ
นี่
นี่นี่นะครับ มันมันคล้ายๆเบาะนี่เติมน้ำมันได้เลยนะครับ
ไฮเทคไฮเทค
นี่เราเรานี่
น้ำมัน
โอ้หมอบสบาย
น้ำมันนี่เป็นน้ำมันอะไรครับนี่
น้ำมันนี้เป็นน้ำมันรถเครื่องบินครับ เป็นน้ำมันเครื่องบินนะครับ น้ำมันดีเซลอะไรเบนซินอะไรใช้ไม่ได้ เพราะว่ารถเครื่องมันไม่จับครับ มันต้องใช้น้ำมันเครื่องบินจึงแรง
อืมมันจังแรง
ท่อแล้วครับท่อไปไหนเนี่ย
พอหาย
ท่ออันนี้เป็นดูดดูดสดครับ ดูดสด
ท่อดูสด
มันไม่ต้องมีท่อครับ มันมันมีท่อเล็กๆอยู่นี่
ท่อดูสด
มันมี อะไรวะ
จะดูสุดอะไรวะ
ท่อดูดสดครับท่อดูดสด
กูงงเลย
ฟังฟังเสียงเครื่องก็บ่ได้เนาะ
ฟังเสียงเครื่องไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันหมด มันต้องขโมยน้ำมันเครื่องบินนะครับ รอเครื่องบินตกมาอยู่แต่ว่ามันไม่ตกสักที
มึงจะเอาได้ไงเครื่องบินตกมึงจะเอาได้ไง
เดี๋ยวคนละน่าจะมา เอากูก็ขโมยน้ำมันเครื่องบิน
ขโมยไงเครื่องบินตก เอ้า
เอาก็เครื่องบินตก
เอ้ามันก็
เอากูก็เปิดฝาถังออกกูก็เอาเดี๋ยวมันดิ
มันแตกก่อนไอ้ห่า
มันจะแตกทำไม ก็ใส่ถุงอยู่
พอพอพอ